สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาทำคลิปก่อนจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เปิดก๊อกน้ำมันนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาจัดส่งนะคะ เราจะปิดไว้นะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์ค่ะ ตอนติดเครื่องนะคะ ก็เร่งเครื่องนิดนึงค่ะ แล้วก็โช้คนะคะ กระตุกได้เลยค่ะ ถ้ารถติดแล้วนะคะ ให้เราปิดโช้คเหมือนเดิมนะคะ ระบบเกียร์นะคะ ที่จริงก็จะเป็นสามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ แต่ว่ามี low high ด้วยก็จะกลายเป็นหกเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือ low นะคะ ตรงนี้จะเป็น high ค่ะ ถ้าเราสับไปที่เกียร์หนึ่งค่ะ จะมีเลขบอกนะคะ อ่าแล้วเราก็สับไปที่ low ค่ะ นี่จะเป็นเกียร์หนึ่งนะคะ แล้วก็เกียร์สองค่ะ เราก็สับไปที่ high นะคะ อ่า แบบนี้นะคะ จะเป็นเกียร์สองระบบกำเลี้ยวอิสระสองข้างนะคะ ตัวนี้ เราก็เช็คระบบให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูเกียร์สามค่ะ อ่ะเกียร์สามก็ตกไปที่ low นะคะ อ่ะยิ่งเร่งเครื่องก็จะยิ่งเร็วนะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นเกียร์สี่แล้วค่ะ แล้วก็เกียร์ห้าค่ะ แล้วก็หกนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวปรับสูงต่ำนะคะ การตัดค่ะ คือเราก็หมุนได้เลยนะคะ เราต้องการระดับไหนเราก็สามารถปรับได้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็นคลัตช์หรือว่าลูกเตะสายพานนะคะ สับไปนะคะ ก็จะทำงานนะคะ แล้วก็กล่องโซ่นะคะเราอัดจาระบีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของน้ำมันกันบ้างค่ะ น้ำมันเครื่องนะคะ ก็จะเป็นเบอร์สี่สิบค่ะนี่จะเป็นตัวเติมตัวดูนะคะ แล้วก็ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็น้ำมันกรองนะคะ อ่า อันนี้เราจะใส่เป็นน้ำมันเครื่องนะคะ ไว้หล่อพวกฝุ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นกองแบบนี้ค่ะ เวลานั้นถ้าฝุ่นเยอะๆให้ลูกค้าถอดเอามาเป่าแล้วก็ล้างนะคะ เราจะใส่ไว้ข้างในนี้ค่ะ น้ำมันเกียร์กับโรตารี่นะคะ จะเป็นเบอร์เก้าสิบค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเติมตัวดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนเลิกใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้ลูกค้าปิดสวิตช์นะคะ แล้วก็ปิดก๊อกน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขยันดูพวกน้ำมันเครื่องค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ